แล้วก็เอ๊ะทำไมคนออกมาพูดถึงกรณีของอดีตนายกเขาไปภูเก็ต
อืม
นะเราก็เลยขอเปิดประเด็นเรื่องนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าถ้าย้อนไปเนี่ยต้องเท้าความกันก่อนว่าคือคุณทักษิณเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาก็พักโทษใช่ไหมคุณโอตั้งแต่วันที่
อืม
18 กุมภาพันธ์แล้วก็ออกมาอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าแต่จังหวัดภูเก็ตไม่ใช่จังหวัดแรกที่คุณทักษิณนั้นไปเยือนนะคะแต่อาจจะเป็นจังหวัดที่ภาคใต้จังหวัดแรกนะเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเขาไปเยือนภูเก็ตในรอบ
ครับ อืม อืม ครับ
17 ปีไปดูปัญหาหรือว่าไปรับฟังปัญหาการท่องเที่ยวอันนี้เป็นภาพที่ไปเดินถนนกลางคืนไปในช่วงกลางคืนแบบดูวัยรุ่นไหมดูวัยรุ่นนะคะก็มีหลายๆท่านไปด้วยมีท่านผู้ว่าแล้วก็มีคุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภนะคะก็ไปนะคะทีนี้ก็มี
อืม ครับ
อะไรอ่ะก็เรียกว่าคนที่ อยากจะถ่ายรูปกับเขาอะนะเอาจริงคุณทักษิณเขาก็จะมีแฟนคลับของเขาอยู่แล้วเขาก็
ครับ
ไม่ใช่คนที่ไม่มีใครไม่รู้จักเนาะก็ถือว่าเป็นคนดังท่านหนึ่งนะคะพอลงพื้นที่ก็เลยมีคนมาขอถ่ายรูปแบบนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นภาพที่คึกคักอยู่นะบอกว่าเยือนภูเก็ตในรอบ
ครับ อืม
17 ปีภารกิจของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกนะคะเรียกว่าเป็นภารกิจส่วนตัวตั้งแต่ 29 เมษายนถึง 2 พฤษภาคมก็ไปเข้าเยี่ยมผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะคะอันนี้คือไปเดินในช่วงกลางคืนไงคือไปภูเก็ตนะคุณโอก็ต้องไปดูกลางคืนด้วยแหละถึงจะคึกคักนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็เขาเนี่ยก็ไปที่สวนน้ำอันดามันจังหวัดภูเก็ตก็มีคุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภซึ่งเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนานะคะพร้อมกับคุณพสุลิปตพัลลภก็ร่วมลงพื้นที่ด้วยแล้วก็มีผู้ว่าภูเก็ตก็ให้การต้อนรับก็คือคุณโสพลสุวรรณรัตน์อันนี้ก็เป็นภาพกลางวัน
ครับ
มีคุณสุวัฒน์แล้วก็ภาพแรกเมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีลูกชาย
ครับ
ของคุณสุวัฒน์ด้วยนะคะอันนี้เขาก็ไปดูสวนน้ำเนาะไปดูสวนน้ำนะคะแล้วก็เขาเนี่ยหลังจากไม่ได้เยือนกว่า
อืม
17 ปีก็เรียกว่าไปเยี่ยมเยียนเพื่อนฝูงนักธุรกิจเก่าๆที่เขารู้จักแล้วก็ไปเยี่ยมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญถนนบางลาป่าตองห้างเซ็นทรัลพลาซ่าภูเก็ตสวนน้ำอันดามันเพื่อรับทราบเรื่องของสถานการณ์การท่องเที่ยวแล้วก็ยังเป็นห่วงเรื่องการติดขัดการจราจรในเมืองภูเก็ตด้วยก็ไปเยี่ยมสถานที่ที่จะก่อสร้างอุโมงค์จากป่าตองมากระทู้ด้วยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งใช่ไหมที่เหมือนก็มีหน่วยงานเนี่ยเขามาอธิบายที่คุณทักษิณอันนี้เป็นคลิปจากทางสำนักข่าวภูเก็ตนะคะเป็นคลิปที่คุณทักษิณเหมือน
อืม
ไปดูเรื่องของ พื้นที่อ่ะ ก็ประมาณนึงว่าพอเขาลงพื้นที่เนาะก็ไม่ได้เป็นลักษณะเป็นถึงจะเป็นภารกิจส่วนตัวแต่เขาก็ไปพูดคุยกับบุคคลสำคัญหลายท่านไงคุณโออย่างที่เขาบอกว่าเขามีเพื่อนนะคะเรียกว่าไปเยี่ยมเยียนมีคลิปนั้นไหมคะทีมงาน
ครับ อืม
เป็นคลิปจากทางของ
อืม
สำนักข่าวภูเก็ตต้องขอบคุณด้วยนะคะเป็นคลิปที่ถูกนำมาแชร์บนโลกออนไลน์ด้วยนะคะเป็นคลิปที่คุณทักษิณนั้นเหมือนไปดูเรื่องของโครงการ
ครับ
ที่จังหวัดภูเก็ตแต่อันนี้อยู่ที่สวนน้ำนี่คลิปนี้นะ
อืม
นี่นะคะ ศูนย์ข้อมูลภูเก็ตขอบพระคุณภาพจากศูนย์ข้อมูลภูเก็ตด้วยนะคะ คือภาพนี้เนี่ย คือเขาก็ไปภารกิจส่วนตัวนั่นแหละ
ครับ
แต่ด้วยความที่ เขาก็เป็นคนที่เป็นอดีตนายกท่านหนึ่งเนาะคุณโอ
อืม
ก็อาจจะ พอลงไปเนี่ยก็อาจจะเรียกว่ารับฟังแลกเปลี่ยนปัญหาต่างๆในพื้นที่เหมือนกับที่เขาไปที่เชียงใหม่ใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็จะมีคนมาคอยแนะนำว่าแต่ละจุดมีเรื่องของโครงการอะไรบ้างปัญหาอะไรบ้างนะคะนี่นะคะก็มีคุณสุวัฒน์นั้นยืนอยู่ด้วยนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
แต่ทีนี้พอเขาลงพื้นที่แบบนี้เนี่ยอันนี้ที่ภาคใต้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยคุณทักษิณเนี่ยเตรียมที่จะลงพื้นที่ในภาคอีสานด้วยนะ
อืม
โดยจะไปที่นครราชสีมาอันนี้คือไปภูเก็ตก็ถึงวันนี้2พฤษภาคมนะคะทีนี้เนี่ยเขาไปเจอกับคุณสุวัฒน์ที่ภูเก็ตแล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปร่วมรับประทานอาหารกับคุณสุวัฒน์ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะไปโคราชเดี๋ยวไปกันต่อว่าอย่างนั้นนะ
อืม แต่การลงพื้นที่ครั้งนี้ก็มีคนออกมาเรียกว่าให้ความเห็นวิพากษ์วิจารณ์หรืออาจจะใช้คำว่าเหน็บก็ได้เนาะจากฝั่งพรรคก้าวไกลครับคุณณัชชาสสพรรคก้าวไกลเนี่ยบอกว่าการลงพื้นที่ของคุณทักษิณที่ภูเก็ตครั้งนี้ถือว่าไม่เป็นการผิดแปลกอะไร
ค่ะ
เพราะถ้าจะใช้คำว่าพักโทษหรือพักผ่อน หลายคนตีความหมายได้หลายแบบคุณณัชชาบอกว่าถือว่าไม่เป็นการผิดแปลกอะไรที่คุณทักษิณเนี่ยเดินทางไปพักผ่อนที่ภูเก็ตเนื่องจากน่าจะเสร็จภารกิจการปรับครม.
อ๋อ
ที่น่าจะวุ่นวายพอสมควรในพรรคเพื่อไทยฉะนั้นเนี่ยหลังจากจบปรับครม.แล้วก็ถือว่าเป็นการเดินทางไปพักผ่อนแบบเงียบๆแต่ว่าเดินทางไปพร้อมกับคณะใหญ่และไปเยี่ยมโครงการดูแผนการพัฒนาเมืองภูเก็ตและก็ยังมีแนวทางการแก้ปัญหาต่างๆซึ่งคุณทักษิณเนี่ยสามารถทำได้ครับไม่ผิดแต่ว่าความเหมาะสมความสง่างามนะตอนนี้เนี่ยถามว่าเหมาะสมหรือไม่เพราะว่าการพักโทษกับการพ้นโทษเนี่ยถึงแม้ว่าจะเขียนใกล้เคียงกันอ่านฟังดูแล้วคล้ายกันแต่คือความแตกต่างเนี่ยมันต่างกันสิ้นเชิงครับการพักโทษเนี่ยอยู่ระหว่างการรับโทษได้แค่พักโทษออกมาแค่ภายนอกเพราะฉะนั้นการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดที่ควรจะต้องมองถึงความเหมาะสมไม่เช่นนั้นความเดือดร้อนจะตกอยู่กับข้าราชการประจำหรือแม้กระทั่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่ต้องออกมาตอบคำถามในประเด็นที่หลายคนเคลือบแคลงสงสัยและก็เป็นความไม่สบายใจของผู้ที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมตลอดระยะเวลา
อืม
17 ปีรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมต่างๆ คุณกายณัชชาบอกว่าวันนี้เนี่ยท่านกลับมาแล้วอยู่ในระหว่างการพักโทษก็อยากให้ท่านใช้เวลาในการพักโทษให้เหมาะสมกับสถานการณ์และหลังจากพักโทษไปแล้วเนี่ยท่านจะดำเนินการอย่างไรท่านจะนั่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีหรือจะนำพานโยบายต่างๆของพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลที่ไปพัฒนาที่ไหนจังหวัดไหนเนี่ยก็ทำได้เลยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
อืม
เมื่อถามว่าทราบว่าคุณทักษิณเนี่ยจะมีการลงพื้นที่ที่จังหวัดนครราชสีมาต่อด้วยอย่างที่คุณเอื้อยบอกไปคุณกายบอกว่ามองว่าการเดินสายเนี่ยมันสะท้อนอะไร ยิ่งท่านลงพื้นที่เยอะเนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าประชาชนจะสามารถคิดไปเองได้ไหมว่าการเดินสายแข่งกับครม.สัญจร แต่ของนายทักษิณเนี่ยเป็นอะไรสัญจรก็ขอให้พี่น้องตั้งคำถามกันเอง เพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณทักษิณเนี่ยเดินทางจนเรียกว่าพื้นที่ของการนำเสนอข้อมูลข่าวสารเนี่ยเต็มไปหมด เข้าถึงข้อมูลข่าวสารเข้าถึงพี่น้องประชาชนนำเสนอแนวทางแก้ปัญหาของบ้านเมืองเป็นการนำเสนอเรื่องของอดีตนายก
อืม ค่ะ
มากกว่านายกคนปัจจุบันอีกด้วยซ้ำ
อ๋อเขาบอกอะไรนะ
พอ ครับ
จุดๆอะไรครม.สัญจรไม่ใช่ครม.สัญจรสิ
อันนี้อะไรสัญจรก็เดี๋ยวให้คิดไปคิดกันเอาเอง พอถามย้ำว่าการลงพื้นที่ของคุณทักษิณเนี่ยถือเป็นการประกาศนัยยะทางการเมืองรวมถึงการปรับครม.ด้วยหรือไม่คุณกายณัชชาบอกว่าคิดว่าเป็นการแสดงสัญลักษณ์อย่างหนึ่งว่าเมื่ออยู่ข้างผู้มีอำนาจแล้วสามารถดำเนินการได้ทุกอย่างแม้กระทั่งการทำให้สังคมตั้งคำถามว่าวันนี้เรามีนายกกี่คน
อืม ค่ะ
และขณะนี้สังคมก็กำลังตั้งคำถามว่าเรามีครม.สัญจรกี่ที่
อา
หากแนวทางในการแก้ปัญหาตรงกันสอดรับกันก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้ามันขัดกันหรือว่ามันค้านกันเมื่อไหร่เนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลและหากแย่งกันทำงานก็ไม่ผิดเช่นกันแต่ถ้าแย่งกันทำงานแล้วไปคนละทิศคนละทางเนี่ยอันนี้ผิด
อืม ค่ะ
เพราะจะทำให้รัฐบาลชุดนี้เนี่ยไม่มีเสถียรภาพจะสร้างความอึดอัดให้กับพรรคร่วมรัฐบาลด้วย
อืม
พอถามต่อว่ามองว่ากระบวนการยุติธรรมหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงคุณกายก็บอกว่าถ้าแนวทางแบบนี้การพักโทษจะดำเนินการแบบนี้เป็นบรรทัดฐานในอนาคตในการพักโทษของนักโทษคนต่อไปเนี่ยก็จะต้องเกิดขึ้นแบบนี้ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ไม่ว่าจะมีพฤติกรรมหรือพฤติการต่างๆที่เกิดขึ้นทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้เช่นกันคือจะเป็นบรรทัดฐานของความยุติธรรมแบบเดียวกัน
อืม
แล้วก็นักข่าวก็ไปถาม ว่าอดีตนายกอีกคนก็คือพูดถึงคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยสามารถที่จะทำได้เหมือนกันหรือไม่คุณณัชชาบอกว่าสัญญาณณตอนนี้เนี่ยการพูดคุยของคุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ค่ะ
จะกลับมาอย่างไรเนี่ยก็มีการพูดออกมาเป็นระยะระยะฉะนั้นหากกลับมาแล้วจะมีรูปแบบพฤติกรรมแบบเดิมตนคิดว่ามันน่าหนักใจ คนที่น่าหนักใจที่สุดคือนายกคือคุณเศรษฐา เพราะว่าความเป็นไปได้ที่คุณยิ่งลักษณ์จะกลับประเทศเนี่ยตนคิดว่าจากสัญญาณอะไรต่างๆทางผู้มีอำนาจได้ดำเนินการและก็เกมรุกคืบของพรรคเนี่ย ก็ต้องบอกว่าการกลับมาของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงครับ
อันนี้ก็เป็นการประเมินจากสสกายณัชชานะคะจากพรรคก้าวไกลใช่ไหม
ครับ
นี่ท่านผู้ชมนี่เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณกายเขาบอกว่าอะไรนะเขามีครม.สัญจรแล้วก็จุดๆสัญจรอะไรไม่รู้นี่มีคนพิมพ์มาด้วยนะต้องไปอ่านกันเอาเอง <laughs> นะคะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะทีนี้เมื่อกี้พูดถึงสสก้าวไกลในความเห็นของสสกายทีนี้มาฟังหัวหน้าพรรคกันหน่อยหัวหน้าพรรคก้าวไกลนั่นคือคุณต๋อมชัยธวัฒน์ตุลาธนนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็พูดถึงกรณีที่คุณทักษิณเนี่ยลงพื้นที่ภูเก็ต
ครับ
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าเข้าใจว่าเป็นการให้ความสำคัญเรื่อง Entertainment Complex นะ หรือว่าคาสิโนใช่ไหมส่วนจะกระทบกับความนิยมของพรรคก้าวไกลหรือไม่เพราะว่าเขตนี้เนี่ยเป็นเขตที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเขากวาดคะแนนมาไง
ครับ
เป็นเขตที่ชนะการเลือกตั้งแบบยกจังหวัดนั้นนะคะคุณชัยธวัฒน์บอกว่าขึ้นอยู่กับการทำงานของพรรคและสสในพื้นที่ว่าทำงานเป็นไปตามความคาดหวังของประชาชนหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนสสพรรคไหนก็เป็นพื้นที่ของคนทุกคนที่ใครจะไปก็ได้นะคะ
ครับ
เมื่อถามว่าคุณทักษิณเตรียมวางโปรแกรมจะไปภาคอีสานอย่างโคราชมองว่าเป็นการเช็คกระแสความนิยมจากประชาชนหรือไม่คุณชัยธวัฒน์บอกว่าแน่นอนตนคิดว่าการเดินทางหรือว่ากิจกรรมต่างๆของคุณทักษิณย่อมมีเป้าหมายหนึ่งที่สำคัญก็คือการฟื้นฟูความนิยมและความเชื่อมั่นของพรรคเพื่อไทยเพราะพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยต่างก็เป็นคู่แข่งที่สำคัญบนเวทีการเมืองส่วนจะทำสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนนะคะ
ครับ
นี่ในส่วนของ หัวหน้าชัยธวัฒน์นั่นเอง ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ